สวัสดีครับฤทธิเดช
ครับ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ก็
ไฟต์นี้เราชั่งน้ำหนักเออเพิ่งเพิ่งเพิ่งชั่งน้ำหนักกันเนาะน้ำหนักเป็นไงบ้างครับ
ก็ผ่านพอดีครับ
ที่เท่าไหร่
อะไรครับ
ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสองครับ
ตัวเลข ร้อยสามสอง
ครับพอดีครับ
เราช่วงไหนพิกัดเท่าไหร่
หกสิบกิโลครับ
หกสิบกิโลถ้าเป็นปอนด์ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสองครับ
ร้อยสามอ๋อพอดีพิกัดพอดีพิกัดเลยว่างั้นเถอะเออเป็นไงบ้างครับหลังจากผ่านการชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเรา ยังกังวลใจอะไรอีกไหม
ไม่ได้กังวลอะไรครับก็ผ่านก็สบายใจแล้วครับ
อืม
ค่าน้ำอะไรก็ไม่มีปัญหาครับ
ไฟต์นี้เราเจอกับคู่ต่อสู้ที่เป็นชาวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอซากุโองาซาวาระ
ครับ
เป็นไงครับคุณเคยดูเขาชกไหม
ก็ดูเทปอยู่ครับ
เป็นไงครับเขามีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ก็ ก็เป็นมวยจังหวะอ่า footwork ที่ดีครับก็ เป็นมวยอ่า step ขาเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ดูศึกษามาอยู่ครับ
แล้วเป็นมวยแบบประเภทแบบ
ก็แก้
speed จัดจ้านเงี้ย
ใช่ครับ
ในความรู้สึกคุณนี่เป็นไงมวยทรงนี้
ก็
หนักใจไหม
ก็ไม่ ไม่ครับแต่ว่าชอบมวยเดินแบบไม่ต้องหนีมากครับมาแลกกัน
อ๋อ
จะดีกว่าครับ แต่ว่าเขาเป็นมวยสไตล์นั้นเราก็ อย่าเป็นฝ่ายที่เดินเข้าหาเองครับ
อืมเหมือนเขาเร็วแต่เขาเขาก็เดินมีจังหวะเดินเข้าหาเหมือนกันซึ่งเราก็ไม่ชอบมวยมวยถอยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
คิดว่าวันพรุ่งนี้นี่มันจะจบแบบไหนครับ
ก็ถ้ามีจังหวะก็จะน็อกให้ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้วันพรุ่งนี้ครับคนรอเชียร์คุณเยอะแน่อย่างน้อยก็ผมคนหนึ่ง
ครับ
อ่ะช่วยบอกถึง แฟนๆมวยเลย เอฟ ซี ที่รอเชียร์คุณหน่อยครับ
ครับก็ฝาก อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ฤทธิเดช ส.สมหมายนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับครับครับ
ครับเสือคิมครับเป็นไงบ้างครับหลังจากชั่งน้ำหนักชั่งผ่านหรือยังครับน้องชาย
ก็ผ่านเรียบร้อยครับร้อยสี่สิบปอนด์
ชั่งชั่งได้เท่าไหร่ครับ
อ่าผมไม่ได้ฟัง
ตื่นเต้นมากเลยนะตอนนั้น
ครับ
เรื่องของร่างกายเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ชั่งผ่านเรียบร้อยแล้วไฟต์นี้ทำน้ำหนักคุมเยอะไหม
ก็ ก็มีก็เยอะพอสมควรครับ
พูดถึงเกมการชกพอใกล้ถึงวันชกแบบนี้ความตื่นเต้นความกดดันแล้วก็มันเป็นไฟต์ใหญ่ด้วยเนี่ยมันมันตื่นเต้นกว่าหลายๆไฟต์ที่ต่อยมาไหมครับ
ก็ ตื่นเต้นครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนกันก่อนแล้วครับ
ก็เริ่มชิน
เริ่มชินแล้ว
ในส่วนของตัวกติกาแล้วก็เรื่องของตัวนวมเล็กเนาะ
ครับผม
ไฟต์นี้ความมั่นใจของเราบนเวทีคิดว่าเกมมันจะจบแบบน็อกเอาท์ไหมน้องชายหรือว่าจะต้องพึ่งคะแนนในช่วงสามยกสุดท้าย
ผมก็อยากชนะน็อกครับอยากจะปิดเกมให้เร็ว
ท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอชมรอเชียร์เสือคิมพรุ่งนี้เชิญเลยครับผม
ก็พรุ่งนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผมจะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้
โอเคครับขอให้โชคดีครับเสือคิมขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาโด
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่งผ่านน้ำหนักเรียบร้อยหรือยัง
ก็ ผ่านเรียบร้อยครับ
โอ้ผ่านด้วย คะแนนเท่าไอ้ไม่ใช่คะแนนเดี๋ยวต้องบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่ที่ผ่าน
และขาดนิดนึงครับ
ขาดนิดนึงเนาะโอ้โหการทำน้ำหนักในไฟนี้เป็นไงครับยากเย็นไหม
ก็นิดนึงครับฝนตกครับ
นิดนึงนะ เออมันเรื่องฝนตกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่โอเคแต่สุดท้ายแล้วบทสรุปรวมก็คือผ่านแน่นอนแล้ว
ครับผม
ผ่านตอนนี้แล้วถึงตอนนี้ถึงเวลานี้แล้วคุณยังกังวลใจเรื่องอะไรอีกบ้างครับ
ก็ไม่กังวลใจเรื่องอะไรครับ
ก็คือไม่กังวลใจ
ครับผม
คิดว่าพรุ่งนี้มันจะจบแบบไหนครับ
ก็ น่าจะเป็นที่ผมชนะ
หืม จะมีโบนัสไหมถ้าเกิดจบด้วยคุณชนะนี่จะมีโบนัสไหม
ก็ ก็ไม่แน่ใจครับผมก็ต้องรอดูบนเวทีครับก็จะทำพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดครับผม
ต้องรอ เราก็หวังว่าคุณจะได้โบนัสนะ
ครับ
โอเคฝากบอกถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราอยู่ด้วยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผมพรุ่งนี้ก็สู้เต็มที่ครับ
ขอบคุณมากครับชาโดขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับสุริยันเล็ก
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้คุณชั่งได้เท่าไหร่ผ่านเนี่ยเท่าไหร่
ได้ ร้อยสามสองจุดหกครับผม
ร้อยสามสิบสองจุดหกชกในพิกัดเท่าไหร่
จุดหก ครับผม ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสามอ๋อต่ำกว่าพิกัดนิดหน่อย
ครับผม ครับผมต่อนิดหน่อย
เฮ้ยแต่ปกติต้องต่อยแบบฟลายเวทไปเลยดิร้อยสามห้าไฟนี้มันหรือยังไงน้ำหนักไม่เต็ม
ไม่ปกติต่อยร้อยสามสองครับขึ้นมาครับผม
อ๋อเหรอ เฮ้ยแต่คุณต้องเตรียมตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดได้สัญญาไปเนี่ยมันต้องต่อยร้อยสามห้านะเตรียมตัวไว้ยัง
ครับผม ก็เตรียมตัวเลยครับ
เตรียมตัวอยู่นะ
ครับผม
อ่ะย้อนกลับมาถามคุณทำน้ำหนักเป็นไงบ้างครับไฟนี้ยากง่ายไงบ้าง
ก็ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ก็นิดนึงครับก็ก็เหนื่อยนิดนึงครับเหนื่อยเหนื่อย
เหรอฝนมันตกกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนปทุมบ้านเราฝนตกเออ
ใช่ครับผม
ก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องการน้ำหนักนิดหน่อย
ครับผม
อ่า ถามถึงความมั่นใจในวันพรุ่งนี้เป็นไงครับ
ครับผมก็ความมั่นใจก็เต็มร้อยครับจะสนุกตื่นเต้นแน่นอนครับพรุ่งนี้ครับผมครับ
เราได้ยินว่าในวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดใครสักคนชนะน็อกก็จะได้สัญญาไปชกในรายการหลักรายการใหญ่นะ
ครับผม
เป็นไงคุณคิดว่าวันพรุ่งนี้นี่ คุณจะทั้งชนะแล้วก็รับสัญญาไปชกรายการใหญ่ด้วยไหมครับ
ครับผมก็ตั้งใจก็อย่างนั้นนะครับก็ก็ดูบนเวทีครับถ้าเกิดใครเกิดผีผามก็อาจจะไม่ครบยกได้ครับผมครับ
น้องพอมันเป็นไฟที่แบบว่ามีเรื่องของตัวสัญญาเข้ามาด้วยเนี่ยมันทำให้ความตื่นเต้นแล้วก็ความกระหายบนเวทีมันต่างจากเดิมที่ต่อยมาในหลายๆไฟที่ผ่านมาครับ
ก็ก็แตกต่างกันครับก็มันก็มีความกดดันนิดนึงครับผมที่มันมีสัญญามาอย่างนี้ครับผมก็จะทำไม่ว่าจะยังไงก็จะทำให้เต็มที่ครับครับผม
พูดถึงคู่ชกของเราก็เห็นน้องเข้ามาแล้วเป็นไงบ้างพอมาเจอหน้ากันวันนี้ในเรื่องของรูปร่างเราคิดว่าเราเสียเปรียบไหม
ครับ ก็เสียเสียเปรียบอยู่ครับผม ครับผม
แต่ก็ยังมั่นใจเนาะ
ครับผมมั่นใจครับ
สุดท้ายครับอยากจะส่งสารฝากอะไรถึงแฟนๆครับที่จะรอชมรอเชียร์เราพรุ่งนี้
ครับผมก็พรุ่งนี้ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับผมจะทำให้ทำหน้าที่บนเวทีทำให้ดีที่สุดครับผมครับ
โอเคครับโชคดีครับผมสุริยันเล็ก
ครับครับผมครับครับ
สวัสดีครับเป็น
ครับ สวัสดีครับ
เออคุณผ่านการชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว
ครับผ่านเรียบร้อยครับ
ชั่งกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
เฮ้ยครั้งเดียวเลยเหรอ
ครับ
น้ำหนักรู้สึกจะพิกัดร้อยสามสามเนาะ
ร้อยสามสามครับไฟนี้
เป็นไงเราชั่งได้เท่าไหร่
ก็มาอ่าร้อยสามสองจุดเก้าครับ
ร้อยสามสองจุด
จุดเก้าครับ
จุดเฮ้ยหน่อยเดียวเองเนี่ยโอ้ทำมาดีมากเลย
ครับคุมมาดีครับไฟนี้
วัน พูดถึงพูดถึงพูดถึงเนี่ยก่อนจะมาชั่งน้ำหนักเนี่ยทำน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ครับ ก็สบายสบายครับไฟนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เอาเหรอแต่ฝนมันแต่ฝนมันตกตกมากเลยนะ
ใช่ครับ ครับไม่มีปัญหาครับใช่ครับ
ไม่มีปัญหานะคุณชิวๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติคุณชนะในไฟนี้แบบน็อกเอาท์นะ
ครับ
คุณอาจจะได้สัญญาไปชกในรายการวันหลักเป็นไงเตรียมตัวสำหรับการขยับน้ำหนักอีกสองปอนด์ไหม
ครับ ครับผม ครับก็อ่าเรื่องนี้ก็ต้องอ่า ต้องคุมอ่าน้ำหนักแล้วก็ต้องเพิ่มเวทขึ้นมาให้เต็มเวทด้วยครับ
แล้วพิกัดร้อยสามสามนี่คิดว่าแบบมันเต็มเวทในพิกัดนี้ของเราหรือยังที่ต่อย
ก็ผมคิดว่าน้ำหนักนี้ผมก็น่าจะดีครับ ใช่ครับ เพราะว่าปกติต่อยร้อยสามห้าจำเป็นต้องชกร้อยสามห้า
แต่ถ้ามันจำเป็น
ใช่ครับแต่ต่อยน้อยกว่านี้ก็ได้ครับ
แต่ก็ขึ้นไปสามห้า
ใช่ครับ
โอเคพอมันเป็นไฟท์ที่ต้องบอกว่าเป็นเรียกว่า super fight ของเราก็ได้เพราะมันเรื่องของสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบกดดันกว่าหลายๆไฟท์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับผม ครับก็ไม่ตื่นเต้นครับ ไฟนี้ก็ไม่ได้มีอ่าความกดดันอะไรครับ ไฟนี้ก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดครับ เป็นตัวของตัวเองใช่ครับ
พูดถึงคู่ชกอย่างพี่สุริยะเล็กนี่เรายังคงกังวลในเรื่องของอาวุธอะไรของพี่เขาบ้างครับณถึงตอนนี้
ครับก็อ่าผมก็ได้วางแผนอ่าแก้เกมมาแล้วครับ ไม่ได้กังวลอะไรครับ
ก็ยังคงมั่นใจแล้วคิดว่าเกมมันจะ
ใช่ครับมั่นใจครับ
คือพี่เขาบอกว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่อาจจะต้องโดนน็อกเราเรามั่นใจอย่างนั้นไหมว่ามันจะไม่ครบยกของเกมคู่นี้
ครับ ครับผมก็คิดว่าอ่าชกกับพี่สุริยันเล็ก ผมคิดว่าไม่น่าจะได้อ่าถึงช่วงยกมือคะแนนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะน็อกครับ
อืม
ไม่ผมก็พี่เขาเนี่ยนะครับ
โอเคครับ
ใช่ฮะ
น้องชายสุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอชมรอเชียร์เราพรุ่งนี้หน่อยครับผม
ใช่ครับ ครับก็ผมเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับ ก็วันพรุ่งนี้ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับพรุ่งนี้สนุกแน่นอนครับ
โอเคน้องชายขอบคุณครับผมขอโชคดีครับ
ครับครับ
โอเคครับเสร็จแบ็คครับเป็นไงบ้างครับหลังจากชั่งน้ำหนักชั่งผ่านเรียบร้อยยังครับน้องชาย
สวัสดีครับ ช่างผ่านเรียบร้อยครับ
ผ่านที่พิกัดเท่าไหร่ครับที่ชั่งได้
เมื่อกี้ใช้ได้ร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ครับ
ถึงตอนนี้ความมั่นใจยังคงเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับก็คิดว่าลูกเกมพรุ่งนี้นี่ยังคง confirm เหมือนเดิมนะว่ามันอาจจะแบบมีการมีนับนับน็อกเกิดขึ้นเหมือนเดิม
ก็ต่างคนต่างอาวุธหนักก็มีนับมีน็อก ด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอเคครับอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆครับที่มาที่จะเตรียมมารอชมแล้วก็รอเชียร์แสงพรุ่งนี้เดี๋ยวส่งสารถึงแฟนๆพรุ่งนี้หน่อยครับผม
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยและก็ชาวต่างชาติทุกคน ช่วยเชียร์นักชกทุกคนด้วยนะครับ
ขอให้โชคดีครับผมเสือแบล็คครับ ครับ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้ ชั่งผ่านเท่าไหร่ครับ
อ่าก็ร้อยสี่สิบสี่จุดหก
จุดหกก็ขาดนิดนึง
นิดนึงครับนิดนึง
ผ่านนิดนึงอันนี้ครั้งแรกเลย
ครั้งเดียวครับครั้งแรก
แสดงว่าทำมาพอดีมากเลย
ทำมาพอดีครับ
โอ้ ไฟนี้ถึงตอนนี้แล้วความหนักใจคงพ้นไปเปาะหนึ่งอะเนาะเพราะน้ำหนักมันผ่าน
ใช่ครับ
พรุ่งนี้เป็นไงครับยังมีความกังวล
น้ำหนักเนี่ยมันมัน มันลุ้นยิ่งกว่าชกอีกนะครับคำน้ำหนักใช่เพราะว่ามันมีตรวจค่าน้ำไง
ฮะจริงเหรอ อ๋อก็คือกระบวนการการชั่งน้ำหนักก็จะดูซับซ้อนไป
ใช่ครับ ไอ้ชกนี่มันสบายสบายอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
แสดงว่าผมจะถามเรื่องความกังวลใจเรื่องการชกนี้ไม่มีเลยไหมครับ
ไม่มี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 
ผมจะถามอยากให้คุณแบบคาดเดาหรือว่าทำนายผลการชกพรุ่งนี้เป็นไงครับคิดว่าไง
วันนี้ผมเต็มที่อยู่แล้วครับมันต้องไปดูพรุ่งนี้บนเวทีเพราะว่ามันก็ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่า เราก็มีแผนของเราอยู่เขาก็คงมีแผนของเขาเราก็คงไปสู้กันบนเวทีครับ
หวังว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีของของโอนะครับนี้ขอให้โชคดีนะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
หวังว่าจะได้โบนัสด้วย
ถ้ามีโอกาสก็เอาก็เอาแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับโอครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับซูเปอร์บอนครับหลังชั่งสภาพร่างกายตอนนี้คือเป็นไงบ้างครับชั่งน้ำหนัก
ก็ดีครับ น้ำหนักผ่านเรียบร้อยครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับน้องชาย
ร้อยห้าสิบสามจุดหกครับ
อืมถือว่า
ขาดไปนิดหน่อยครับ
ในการทำน้ำหนักครั้งครั้งนี้มีการคุมหรือว่า มาพอสมควรไหมครับที่ที่มาต่อยในช่วงโควิดครับ
จริงๆผมน้ำหนักประมาณนี้อยู่หลายสิบปีแล้วครับผม ต่อยทุกครั้งน้ำหนักก็ขาดทุกครั้งครับขาดนิดหน่อยจุดสองจุดสามอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับ
อืมก็ใกล้ถึงวันชกครับหลังจากที่ชั่งผ่านเรียบร้อยแล้วความมั่นใจยังเหมือนเดิมเต็มร้อยเหมือนเดิม
ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับซ้อมมาดีครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับผม เอ่อมีแฟนๆครับเรียกว่าพอมาต่อยในไทยแล้วก็เป็นรายการใหญ่ด้วยแล้วก็บัตรนี่ขายเกลี้ยงเลยเชื่อว่าแฟนๆน่าจะมาเชียร์เยอะเอ่อความตื่นเต้นหรือว่า ในส่วนตัวความมั่นใจของซูเปอร์บอนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็จริงๆอ่ะไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วครับต่อยมวยแค่รู้สึกว่าสนุกไปกับมันก็พอครับทำให้คนมาดูคนที่แบบคอย support ผมทีมงานหรือคนที่มาเชียร์สนุกไปกับมันก็พอครับมั่นใจก็มั่นใจเต็มร้อยเหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
โอเคพรุ่งนี้นะครับบอลอยากจะฝากถึงในแฟนๆที่รอชมแล้วก็รอเชียร์เราอยู่พรุ่งนี้ครับเชิญเลยครับ
ก็พรุ่งนี้นะครับใครที่อยากดูผมชกกับโจนะครับห้ามพลาดนะครับใครที่มีตั๋วก็รีบเข้ามาในสนามเพราะมวยเดือดทุกคู่นะครับใครไม่มีตั๋วก็เปิดทีวีนะครับช่องเจ็ดหรือ YouTube ได้เลยนะครับเดือดแน่นอน
โอเคครับผมขอบคุณครับบอล
ครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับโจ
สวัสดีครับ
เพิ่งชั่งน้ำหนักผ่านเป็นไงครับชั่งชั่งเป็นไงครับ
ชั่งเสร็จแล้ว ก็ผ่านสบายๆครับ
โอ้ช่วยบอกสกอร์ตัวเลขเราหน่อยครับชั่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบสามจุดสอง
ร้อยห้าสิบสามจุดสองก็ต่ำกว่าพิกัดประมาณปอนด์นิดๆ
นิดเดียวมันฉี่ออกเฉยๆนะไม่ปกตินั่นแหละ
อ๋อนี่ก็คือปกติเลยสบายๆเลย
สบายๆใช่ครับครั้งเดียว
แล้วก็ชั่งครั้งเดียวด้วย เป็นไงครับความมั่นใจตอนนี้แหมถามเหมือนคำถามเดิมนะ
เหมือนเดิม
มั่นใจตอนนี้เป็นไงครับ
เหมือนเดิมมั่นใจก็เต็มร้อยทุกครั้งนั่นแหละ
ถ้าเกิดผมจะถามว่าพรุ่งนี้ถึงตอนนี้ชั่งเสร็จปุ๊บความมั่นใจเต็มร้อยแล้วคิดว่าสกอร์หรือว่าผลการชกจะจบแบบไหนครับ ทิ้งท้ายครับ
บอกยากเหมือนกันบอกยากเหมือนกันแต่รู้แค่ ดีนะเรามาดีมากๆ
เดี๋ยวเกียวก็มีแฟนๆครับรอให้กำลังใจพี่โจเยอะเลยครับก็ให้ถึงวันชกครับพี่ความตื่นเต้นพอมาต่อยในส่วนของตัวที่มาต่อยในไทยด้วยแล้วก็แฟนคลับนี่แบบนี้นี่ความรู้สึก feel มันเป็นไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกเหมือนเดิมแหละผมคนเฉยๆเฉยๆสบายๆถึงแฟนๆเลย
นิ่งๆเหมือนเดิมพี่ แล้วอยากจะส่งสาร message อะไรถึงแฟนๆครับที่เตรียมจะมาเชียร์พี่โจพรุ่งนี้ครับผม
สนุกแน่นอนก็มาดูกันเยอะแล้วก็คู่มวยน่ะมันเป็นคู่เอกได้ทุกคู่เนาะนัดใหญ่มากๆดีมากๆเลย น่าดูน่าดู
ขอบคุณมากครับโจพักผ่อนครับพักผ่อนพรุ่งนี้ขอให้โชคดีครับ
ขอบ ครับขอบคุณครับ